วันนี้จะมาทำต้มไก่แบบบ้านๆวิถีแม่บ้านมือคนเดียวดีกว่า เรียกว่าแม่บ้านมือคนเดียวดีกว่า วันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีไก่นะคะ แล้วก็จะมี มะขามมะขามมาแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน แล้วแต่บ้านใครบ้านมัน อันนี้ก็คือเมย์จะทำแบบนี้ แล้วก็จะมีมะนาว มีใบมะกรูด มีข่า แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็มีพริก แต่สำหรับเมย์เป็นแม่ลูกอ่อนเมย์ก็จะไม่กินพริกเนาะ อันนี้ก็จะแยกไว้สำหรับคุณสามีเขาให้เขากินพริกคนเดียวแล้วกัน แล้วก็สำหรับเครื่องปรุง ง่ายๆ ไม่มีสปอนเซอร์ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เซ็นเซอร์แล้วกัน ก็จะมีรสดี มีชูรส แล้วก็ มีน้ำปลา ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกเนาะ เมย์ก็จะ ใส่ไก่ลงไป ต้องเข้าใจมือใหม่ ปกติเมย์ไม่ค่อยเข้าครัวนะ วันนี้โดนสามีบังคับ ปกติไม่ค่อยทำ ปกติจะเป็นสามีทำ โอ้ยร่วงหมดละ พี่เป้ร่วงหมดละ อันนี้คือไก่ที่ต้มเสร็จแล้วนะ คือเอาไปต้มก่อนนะ เพราะว่าเมย์ชอบกินไก่เปื่อยๆ อันนี้ก็คือจะต้มเสร็จแล้ว อันนี้คือจะมาต้มใส่เครื่องเฉยๆ ต้มรอบแรกอ่ะ คือเมย์ต้มกับน้ำเปล่านะ เมย์ไม่ได้ ไม่ได้ต้มใส่เครื่องอะไร คือต้มแบบดับคาวมันก่อน เอากลิ่นคาวมันออก อันนี้ก็คือสับเป็นชิ้นๆพอดีคำ พร้อมกินน่ะ คือบางคนก็แล้วแต่ชิ้นชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ แต่ที่นี่ก็คือจะใช้แบบชิ้นพอดีคำ โอ้โห เยอะมากแล้วเนี่ย โอเค นี่ก็ แค่นี้นะคะ แล้วก็เมย์จะใส่เกลือ เออเมย์ลืมบอกไปว่ามีเกลือ พี่ไปขอเกลือหน่อย ช้อนเนี่ย เอาช้อนให้เขาหน่อย พี่ไปหยิบช้อนให้เขาหน่อย อันนี้เมย์ก็จะใส่เกลือลงไปด้วย เพื่อความปรุงรสที่มันง่ายขึ้นเนาะ ใส่เข้าไปนิดเดียวพอแหละ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ถ้าเค็มแล้วมันจะแก้ยากอะเมย์ว่า ก็เมย์จะใส่เครื่องนะ เมย์จะใส่ข่าลงไปก่อน โอเค ต่อไปเราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ บางคนถามว่าทำไมเครื่องเยอะ เมย์ชอบเน้นเครื่องเนาะ ก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็ชอบเครื่องเยอะเครื่องน้อย แต่เมย์ก็คือแบบเครื่องต้องมาก่อนอะเมย์ชอบแน่นๆนะคะ แล้วก็จะเป็นใบมะกรูด อ่ะ มือเลยดีกว่า ง่ายดี แต่สำหรับใครที่อนามัยหน่อยก็ ไม่ต้องใช้มือเหมือนเมย์ก็ได้นะ อันนี้คือเมย์แบบทำกินเองง่ายๆ แล้วก็ พริกอันเนี้ยเมย์จะใส่ตอนสุดท้ายนะ เพราะว่า เมย์ไม่กินพริก เพราะว่าเมย์กำลังให้นมลูกอยู่ด้วย แล้วก็จะใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกลงไป บางคนจะใส่ก็ได้นะมะขามเปียกหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ก็คือเมย์แบบชอบกลิ่นความที่มันมีน้ำมะขามเปียกในนี้ด้วย อุ้ยร่วง ไม่เป็นไร เยอะไปปะเนี่ย ไม่ค่อยได้เข้าครัวเลยนะเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำด้วย ปกติไม่ค่อยทำกับข้าว ส่วนใหญ่เป็นสามีทำ นี่เรากินอย่างเดียว แต่วันนี้โดนบังคับไง บังคับให้มาทำก็เลยต้องทำเนาะ โอเค เมย์ก็จะพักทิ้งไว้อย่างนี้ โอเค พอใส่เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ เมย์ก็จะใช้ฝาปิดทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่าเมย์จะปรุงทีหลัง เมย์จะไม่ปรุงในหม้อ เพราะว่าเก็บไว้มันได้นานกว่า ปรุงเมย์มาปรุงแยกละกัน โอเค เมย์ก็จะทิ้งไว้แค่นี้แล้ว ถ้ามันเดือดยังไงแล้วเดี๋ยวเมย์มา เอ่อ เอาขั้นตอนปรุงให้ดูแล้วกัน โอเคเนาะ
ไปก็จะเป็นขั้นตอนสำหรับการปรุงเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะที่เมย์พูดไว้เมื่อตอนต้นคลิปใช่ไหม คือ เมย์ก็จะใส่น้ำปลาก่อน คือเมย์จะปรุงก่อนนะแล้วเมย์ค่อยตักไก่มาใส่ ใส่น้ำปลาลงไป อันนี้ก็คือแล้วแต่ของของใครของมันแล้วกันเนาะ มันก็จะใส่ชูรสลงไป อ้าว แล้วก็เป็นมะนาว โอเค มันก็จะตักไก่ใส่ โอเคเรียบร้อยแค่นี้ค่ะ แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นพริกเนาะ ก็คือตอนนี้เมย์เพิ่งคลอดลูกมาแล้วเมย์ก็ให้นมลูกอยู่นะคะ เมย์จะไม่ใส่พริก เพราะเมย์ก็จะกินแค่นี้ ส่วนพริกนี้ก็คือจะเตรียมมาให้ของคุณสามีเขาแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปต้มไก่กับ บ้านๆก็จบลงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ